โอ้โหนี่คุยกับแฟนๆไว้ตั้งแต่เชียงใหม่ว่าความมันมันทวีคูณโคราชมาเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็มันแล้วนะฮะวันนี้มาหาดใหญ่โอ้โห
สุดยอดนะ
เอาทางฝั่ง XEBEC ที่
นี่คุณ XEBEC เป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกตอนนี้ได้เข้าชิง
ครับผมดีใจมากครับผม เล่นเกมมานานอยากแข่งอีสปอร์ตสักครั้งสิ เข้าชิงแล้วจะทำให้เต็มที่ครับพี่
อ้าวเมื่อกี้เห็นฟอร์ม XEBEC ความมั่นใจเรา
ฟอร์มโหดครับคนนี้เจอในลีกประจำครับอยู่ลีกเดียวกัน
ลีกอะไรนะลีกอะไรลีกอะไร
ZMD ครับ
ZMD
spoil นี่เวลาเจอกันในลีก
เป็นไงบ้าง
ตึงครับ
ตึงอยู่นะ
ตึงมากครับ
ชนะแพ้ผัดกัน
ใช่ผัดกันชนะครับ
ผมว่ามีคนหนึ่งน่าจะตอบได้ดีเพราะเขาอยู่ ZMD อยู่ทีมเดียวกัน
ให้ใคร
วิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์และชิงหน่อย
น้องเล่นดีกันทั้งคู่เรียกว่าใครเข้าไปก็ได้ ก็วัดกันที่ว่าใครพลาดมากกว่ากันดีกว่า
2 ใน 3
2 ใน
ใช่2 ใน 3 เท่านั้น
อ่ะลุ้นกันรอบชิงชนะเลิศใครจะเป็นผู้ชนะจากโซนภาคใต้หาดใหญ่ครับ
ค่อยๆพาบอลขึ้นมาในจังหวะนี้นะเป็นทางด้านชิโร่ step over มาในจังหวะนี้ยิง เนี่ย
เพราะพวกเราไปจองเขาเนี่ยแหละ
เซอร์เทนี่ดาวกรีซฮะ เซอร์เทนี่ดาวกรีซมาโอ้โหโดนเตะไปแล้วหมดครึ่งแรกครับเป็น thawatchai ครับขึ้นนำไปก่อน1-0 ช่วงต้นครึ่งแรกครับ
ไม่ลุกแล้วกันนะนี่บัตร Cat A เลยนะ VIP นะ
เราเจอ XEBEC เขาโดนนำ
ยังไม่จบ
มัน2 ใน 3 2 ใน 3 2 ใน 3
ใช่หมายถึงว่าจบครึ่งแรกอยู่
แต่ว่าต่อให้จบนัดแรกก็ต้องมีผู้ชนะเกมแรกนะ
ไปครึ่งหลังไปดูต่อค่ะ
มาจังหวะนี้พิ้วเหลือเกินพิ้วเหลือเกินโอ้โห จังหวะนี้วินิซิอุสยิงไม่ได้ และจะซ้ำยังไม่ได้โอ้โห XEBEC ที่ตั้งเกมรับออกมาได้ จับไม่ทันกันนั่นหมายความว่าthawatchaiได้แต้มแรกไปก่อนนะใน best of three
เอาเว้ยผมว่าตอนนี้thawatchaiมีโอกาส จะชนะ ลองพูดว่าthawatchaiบ้างดิจะเป็น XEBEC ไหม
เห็นลูกเกมแม่งสูสีเลยยิง4เข้ากรอบ4เท่ากันเลย
ไม่แล้ว
แต่ว่าความเด็ดขาดthawatchaiดีกว่า
แล้วคุณthawatchaiเขารู้แล้วนะว่าXEBECชอบเล่น power shot อ่ะคือแบบพยายามแบบไม่เปิดช่องให้เล่นอ่ะ
แล้วXEBECมีโอกาสไม่ใช่ไม่มีโอกาสจริงๆไม่เข้านะ
ใช่ครับ
แต่ต้องกระซิบกระซาบแล้วตอนนี้
ผมว่าthawatchaiแชมป์เลย
เอาไว้
กูดูดิ
เปลี่ยนคนเจิม
กูดูดิว่าXEBECจะชนะ
เปลี่ยนคนเจิม
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดู
ต่อ
ไหลขึ้นเร็วยาวมาฮาแลนด์ต่อส้นมาจังหวะนี้ลง ต่อส้นมาแล้ว power shot โอ้โหที่สามโอ้โห ยิงเอาตายครับโอ้รับแขนเขือนหัก
ตะข่ายกับขาด
จะไม่รับดีกว่านะโอ้โห
เยี่ยม
สภาวะได้มาและครึ่งแรกจบไปที่1-0นะฮะจาก XEBEC นะ
ยังเหลือครึ่งหนึ่งตอนนี้ XEBEC นำนะฮะ
ใช่
ถ้า XEBEC ชนะ 1-1 นะครับ
1-1ต้องมีเกมตัดสิน
โอ้ย
มันดุเดือดเหลือเกิน
เอาไปดู
ครึ่งหลัง
แล้วตอนนี้โซกาเตสเลนเชนมาแล้วโซกาเตสก็มาแล้วลูกตั้งสนาม1-1จากโซกาเตส ฟานไดวิ่งตามอยู่ชิโมล่าวิ่งมาความไวกว่าโอเปร่าเฟชไอชิโมล่าก่อนเลยชิโมล่า ชัยเหลือสุดขึ้นมา2-1คือยังไงเขาคือแชมป์ของภาคใต้ กับthawatchai
เอาความรู้สึกเลยตอนนี้
เป็นไงครับผมตอนนี้
เต้นมากเลยครับพี่
โอ้โห
ใจสั่น
ผมถามนิดนึงลูกขึ้นนำ2-1ลูกที่ส่งเราเป็นแชมป์อ่ะลูกนะทำไมถึงไม่เปิด
เลือกผม
มั่นใจ
หักหลบมากกว่า
เห็นหักแล้วเข้าซ้ายปั่น
ก็เลยเป็นมุมที่แบบ50-50 มันมีโอกาสจะเข้าแล้วไม่เกิด
นั่นดิ
แต่ว่า
จิตใจแข็งแกร่งมากอ่ะ
เสี่ยงครับผม
แต่ผมเห็นเขากดดันมากนะพอตีเสมอแล้วเขาก็แบบ เหมือนพยายามจะตั้งสมาธิโอ้โหแล้วพอขึ้นนำ
จังหวะนั้นคุมสติตัวเองยังไงดูรู้เลยว่าตื่นเต้นเหมือนกัน
มากคุมแบบว่า พยายามคุมหลังให้อยู่ก่อนอ่ะถ้าคุมหลังไม่อยู่ถ้าเกมรับไม่อยู่อ่ะคือทำอะไรไม่ได้แล้วพลาดอย่างเดียวเลย
เอางี้ ตอนนี้เป็นตัวแทนภาคใต้ มั่นใจขนาดไหนว่าเราจะได้ไปดูบอลที่เยอรมันชนะ final
ยัง 50-50 อยู่
อวยพรให้ไปดูบอลที่เยอรมันได้สำเร็จนะฮะเดี๋ยวลุ้นกันต่อนี่คือผู้ชนะจากโซนภาคใต้